สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา ERCS นะครับ <laughs> รายการเพื่อสังคม ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยนะฮะผมจะลงคลิปอาจจะดึกนิดนึงนะ อยากรู้ก็ลองลองตามมาด้วยรายการเพื่อสังคมนะ ไม่มีอะไรเลยนะ เราจะแก้ปัญหาช่างกลตีกันได้ยังไงวะ มึงเคยเห็นไหมตีกันทุกวันเลยเดี๋ยวนี้พอมันเริ่มเปิดมันก็เริ่มตีกันละ เด็กวัยรุ่นน่ะมันไม่มีอะไรทำหรอก สมัยก่อนมันยังคิดอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะ แล้วแม่งก็ฟังไอ้รุ่นพี่ที่แม่งโตกว่าแม่งมาไม่กี่ปีอ่ะฟังล้างสมองเราไม่รู้จะฟังใครแต่ก่อนเราแม่งฟังเพื่อนนี่อ่ะพ่อแม่พูดก็ขี้เกียจเพราะส่วนใหญ่พ่อแม่มึงจะบ่นมึง เขาไม่ค่อยคุยกับมึงหรอกเขาจะเขาก็ต้องทำงานเลี้ยงมึงอ่ะแล้วมึงก็จะมีไอ้เพื่อนๆระยำรอบๆตัวน่ะ มานั่งกรอกหูนี่นั่นโน่นคุยกันแฟชั่นมั่ง คอมเมนต์มั่งพกนั่นพกนี่ไปมั่งโดดเรียนมั่งเอาทุกสายเลยเอาแล้วแล้วครูแต่ก่อนเป็นไงเป็นหมดเลย <laughs> แต่กูไม่เคยไปตีใครนะเพราะว่า เลยเลยผ่านช่วงแล้วคือไม่รู้จะไปตีทำไมอ่ะมันไม่ได้ประโยชน์นะฮะเด็กๆรุ่นใหม่ถ้าใครเสือกพลาดมาคงไม่มีฮะคงไม่มีเด็กอายุสิบห้า สิบหก สิบแปดพลาดมาดูมาดูรายการช่องกูแน่ถ้าพลาดมาปุ๊บมึงเป็นคนดีทันทีเลยนะ จริงมันจะมีค่านิยมบางอย่างในสมัยนั้นน่ะซึ่งเราก็เราคิดว่าเราโตขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆไม่ใช่มึงตัวเล็กมากเลยมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมผ่านชีวิตมาสี่สิบปีเนี่ยเห็นอะไรมาเยอะจนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นน่ะ คิดดูแล้วกันแต่ก่อนก็เอ้ยแสดงความคิดเห็นบ้างหลังๆไม่เอาเลยนะเพราะชีวิตมันมีทั้งซ้ายและขวาเสมอแต่อะไรบางอย่างที่แม่งไม่ดีมันก็ต้องปรับแก้ คุณไปดูช่างกลนะถ้าใครพกสไปเดอร์โก้แม่งไม่ตีกับใครแน่แล้วกูก็เชื่อว่าแม่งไม่มี เพราะมันใช้เงินซื้อ แล้วถ้าช่างกลคนไหนสามารถเก็บเงินมาซื้อมีดพวกนี้ได้นะ รับรองมึงจะเรียนเก่ง และมึงจะรวย ซื้อมีดพวกนี้รวยด้วยอ่ะพี่รวยดิเฮียกูบอกแล้วไงเนี่ยมีดมีดเก็งกำไรมันทำมาหากินได้แล้วกูมีกินทุกวันเนี่ยก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ ใช่ผมผมทำมาสัมมาอาชีพค้าขายมีดทำไมอ่ะ แล้วก็มีกินมีกิจการเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวเราได้ทำไมอ่ะ ใช่ไหม หมายความว่าถ้าวันนี้เองสามารถมีความคิดที่เก็บตังค์ไปซื้อ ซี อาร์ เค ที หรือแม้กระทั่งซื้อ เอส อาร์ เอ็ม สักอันเนี่ยแล้วศึกษามันคุณจะไม่สนใจกับไอ้เพื่อนระยำนั่นแล้ว ผ่านไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณเริ่มจะต้องมีเรื่องจะต้องเสียเงินและและมึงยังไม่มีเงิน มึงจะต้องหาเงินเพื่อมาซื้อมันแต่ก่อนเด็กๆผมผมเรียนช่างกลโรงงานนะครับแต่ผมหาแดกกับเพื่อนในการเขียนแบบอะ <laughs> เพื่อนผมไม่มีตังค์และมันขี้เกียจ ส่วนผมอะเงินไม่มีแต่ผมอยากอยากได้อยากได้เงินผมขยัน ผมก็รับจ้างเขียนแบบมึงมาเลย mechanical drawing electrical drawing มาเลยได้หมด กูไม่มีเงินกูอยากมีเงินนะแต่กูไม่มีเวลาไปนั่งตีพวกมันเลยแต่โชคดีเพื่อนผมแม่งไม่ใช่พวกไปตีกับใคร เรียนในวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาไม่ไปตีกับใครอืมแต่ที่อื่นนี่ยังไงก็ไม่รู้นะฮะดูหนังดูอะไรมาแล้วก็ไปซัดไปใส่กันก็อันตรายนะครับลูกหลานเข้าคุกอีกมีเป็นอะไรเป็นคดีความกันอีกมึงไปฆ่าเขาตายอีกมึงไปทำเขาพิการอีกลำบากอีกนะฮะ ไม่มีดีเลยแต่แต่เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงก็ต้องก็ต้องหลายๆคนหลายๆฝ่ายมาช่วยกันถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่งผมก็นั่งมองแล้วเออว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนั่นแหละเด็กมันไม่มีอะไรทำแล้วมันไปสุมหัวกัน เฮ้ยลองมอเตอร์ไซค์ก็มีนี่หว่าขับมาโรงเรียนอ่ะลองเอาไอโครงการพวก Grab Bike Grab Food Panda ไหมเอาไปให้ไอพวกแม่งขับไหม เออลองลองยัดเยียดลองยัดเยียดธุรกิจให้มันลองไปขับกันดูไหม เออลองเปิดวิชาอะไรก็ได้อะส่งเสริมธุรกิจให้มันลองไปทำงานหาเงินดูอะ น่าจะดีนะสมมุติว่ามันได้เงินมา มันก็เอาไปซื้อของ มันก็ต้องเริ่มคิดแล้วล่ะเพราะคนมันหาเงินได้มันเหนื่อยพอคนเริ่มหาเงินได้มันจะไม่ค่อยอยากจะไปทำอะไรอ่ะแล้วถ้าเกิดเฮ้ยเราได้เงินก้อนนั้นมาแล้วเราได้ไปได้เงินไปซื้อฝันของเราได้ซื้ออาหารที่ดีขึ้น เฮ้ยมีเงินแล้วหญิงเยอะนี่หว่า มึงคิดดูมึงเป็นไอ้นักเลงอ่ะนักเลงแม่งโอ้โหเดินไปคนแม่งหลบหัวคนเราแม่งชอบมาเฟียถูกไหมแต่มาเฟียที่เห็นในทีวีมันรวยนะมึง ไอ้มาเฟียที่ที่เราเห็นในภาพที่เขาสร้างขึ้นมามาเฟียใน เม็กซิโกหรืออะไรมันรวยนะเว้ย มึงอยากเป็นแบบนั้นน่ะมึงต้องรวย รวยแล้วมาเฟียได้แต่ถ้าจนไม่มีตังมาเฟียมึงก็กุยไม่มีตังด้วย ขับรถไปทำไปทำงานขับไม่ใช่ขับรถไปทำงานขับรถไปเรียนน่ะรถใคร มึงผ่อนเองเปล่า ถ้ามึงผ่อนเองนะพี่รถคันนี้ผมผ่อนมาเองครับผมขับแกร็บไบค์มาผมโทษทีนะพี่ผมต้องไปตีกับไอ้นั่นละ เอาพี่ผมตีกับมันเสร็จแล้วครับพี่ผมเอาไม้ฟาดแล้วเดี๋ยวผมไปขับแกร็บไบค์ต่อไม่มีไม่มี ไม่มีแต่ถ้ามึงขับแกร็บไบค์อยู่แล้วมึงจะไม่เสียเวลาไปตีมันโอ้โชคดีนะเพื่อนกูไปส่งบ้านนู้นบ้านนี้กูได้อีกร้อยนึง เออ มันไม่ไปตีหรอกแม่งไปซื้อทองใส่แล้วไอ้เวรนั่นน่ะแล้วเพื่อนแม่งก็ตีเฮ้ยมาช่วยกูหน่อย ไม่ไม่กูติดติดอยู่ที่สามเจ้าแถวนี้ช่วยสี่เนี่ยไปก่อนนะบึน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 ไป มึงไม่ไปตีเขาแน่มึงมีมึงมีอาชีพทำแล้ว ถูกไหมถูกไหมถ้าโรงเรียนวิทยาลัยเขาส่งเสริมให้มันมีอาชีพพวกเนี้ย แล้วผมมีเงินมากขึ้นน่ะ เออผมแม่งไม่ไปตีเว้ยผมจะไปตีทำไมวะผมมีเงินซื้อซื้อทองซื้ออะไรใส่หญิงเต็มผู้หญิงก็อยากอยู่กับคนรวยอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้อยู่อยากอยู่กับนักเลงหรอกเพราะมันมีจะแดก ถูกไหม เอาเป็นคุณน่ะอ่ะ อ่ะคุณเป็นผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะอยู่กับเอ้ย เอาตังค์มาใช้ด้วยกะ พี่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ ซื้อสองเครื่องเลยซื้อฝากด้วยเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะมึงเอากันไหน <laughs> ถูกไหม ก็น่าจะเริ่มต้นจากในในบ้านแหละครับเพื่อให้เขาหาเงินได้ ให้เขาซื้อในสิ่งที่เขาอยากจะได้เฮ้ยอยากแต่งรถป่ะอยากไม่มีตังค์ไหมไม่มี เนี่ยมึงเข้าไปลงห้องเนี้ยอาจารย์เขาแนะแนวเนี่ยให้มึงไปขับพวกฟู้ดแพนด้าเนี่ย วันจันทร์เสาร์อาทิตย์ที่หยุดเขามีโครงการให้ไปขับหรือตอนเย็นหลังเลิกเรียนมึงตัดเลยบ่ายสี่โมงเย็นมึงขับมอเตอร์ไซค์เลยเปลี่ยนชุดที่นี่เลยออกจากวิทยาลัยแล้วมึงก็ไปขับฟู้ดแพนด้าเลยขับถึงสองทุ่ม กูจะได้เงินประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเริ่มจุดประกายแล้วแล้วมันพอแม่งเลิกเรียนก็จะไม่ไปกับเพื่อนระยำแล้ว เฮ้ยกูอยากแต่งรถด้วยกูอยากมีเงินกูไปทำงานดีกว่าเว้ยโชคดีไอ้เพื่อนระยำไปแล้ว น่าจะดีนะหลวงผู้ว่าไหม <laughs> โอ้โหอย่างมึงก็เหรอเอาชีวิตให้รอดไปวันๆก่อนนั่นแหละครับก็เป็นความคิดเห็นของคนคนหนึ่งนะฮะถ้ามาสะท้อนถึงลูกหลานคุณได้ ก็น่าจะดีสวัสดีครับ